สามารถร่วมจับจองได้ก่อนเลยนะครับ ท่านต่อไปนะครับจะเป็น คุณครูสุนิสาแสงอุบลนะครับจากโรงเรียนชื่นเลิศพิทยา แล้วก็คุณครู จากโรงเรียนตลาด นะครับให้ ให้กับ ท่านผู้ชมวันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ นางณภักดิ์ศรีจันเวียง ผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีพิทยาคารค่ะ
ครับผมท่านต่อไปครับ แล้วเรานิเทศเนี่ยเราจะ สร้างในการทำงานที่อย่างไรจนได้มาเป็นเบเครับนี้ครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณท่านวิทยากรนะคะ สำหรับโรงเรียนสามัคคีพิทยาคารนะคะ เราเป็นโรงเรียนประจำตำบล เราเป็นโรงเรียนขนาดกลางในคุณภาพของสพฐก็คือมีนักเรียน 214 คนนะคะ ในส่วนของการนิเทศเราให้ความสำคัญโดยที่เราวิเคราะห์จาก 5W1H ซึ่งเราวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าทางโรงเรียนเรานักเรียน ต้องการที่จะเรียนรู้แบบหลากหลายมาก เพราะโรงเรียนสามัคคีวิทยาคารจะอยู่ติดกันกับโรงเรียนน้ำโสมพิทยาคม เพราะฉะนั้นโรงเรียนสามัคคีวิทยาคารบนพื้นที่เดิมที่เราวิเคราะห์สวอตออกมาแล้ว นักเรียนของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคารเป็นนักเรียนที่ ไม่ได้เก่งจนถึงที่สุด แล้วก็ไม่ได้ด้อย เพราะฉะนั้นหมายความว่าการเรียนรู้ของนักเรียนโรงเรียนสามัคคีวิทยาคารเรานะคะ ต้องการที่จะเรียนรู้อย่างหลากหลาย รวมถึง นักเรียนที่ไม่มีความพร้อมที่จะมา โรงเรียนสามัคคีวิทยาคารจัดการเรียนรู้อยู่2ลักษณะ คือเราจัดการเรียนรู้แบบปกตินะคะ แล้วก็จัดการเรียนรู้แบบทางเลือก ก็คือให้เด็กสามารถที่จะเลือกเรียนรู้ได้ตามอัธยาศัยทั้งอยู่ในระบบและนอกระบบ เพราะฉะนั้นเรามองเลยว่า นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้ โลกก็พัฒนาที่สำคัญคือคุณครูค่ะ โรงเรียนสามัคคีพิทยาคารจากการสวอตของเรา คุณครูของเรามีจุดแข็งก็คือเป็นคนเก่ง ครูโรงเรียนสามัคคีพิทยาคารทั้ง 12 ท่าน เป็นคนเก่งที่พร้อมจะพัฒนาตนเอง และเรามีรางวัลการันตีอยู่ค่อนข้างจะเยอะสำหรับโรงเรียนสามัคคีพิทยาคาร แต่ขณะเดียวกัน ในเมื่อมีจุดแข็งจุดเด่น แต่จุดอ่อนเราก็มีจุดอ่อนของคุณครูที่นั่นก็คือ คุณครูหลายท่านยังต้องการที่จะเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยี และที่สำคัญก็คือการใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการที่จะมาเรียนรู้ เราก็เลยใช้กระบวนการนิเทศภายในค่ะ มาช่วยเหลือคุณครูทั้งระบบ ให้สามารถที่จะจัดการเรียนรู้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนที่ต้องการที่จะเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือต้องการที่จะให้คุณครูได้เกิดการเรียนรู้ด้วยกันโดยการใช้ปัญญาประดิษฐ์ ในส่วนของโรงเรียนสามัคคีพิทยาคารนะคะ การเกิดขึ้นมาของ Best Practice มันเกิดมาจากการที่เรามองเห็นว่าโรงเรียนสามัคคีพิทยาคารมีระบบการบริหารและการจัดการที่ค่อนข้างดี เราใช้นวัตกรรมเราพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรม PATTANA MODEL ค่ะ เพื่อเสริมสร้างคุณภาพในการบริหารและการจัดการสถานศึกษา ซึ่ง ทางท่านวิทยากรต้องการให้คุยเรื่องรายละเอียดเลยไหม สำหรับโรงเรียนสามัคคีพิทยาคารนะคะ การนิเทศของเราสำคัญมากในการที่จะพัฒนาผู้เรียนในองค์รวมทั้งหมด เพราะว่าคุณครูหลาย ๆ ท่านเราจำเป็นต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หัวใจของเราก็คือเราให้ความสำคัญของการนิเทศมีหัวใจหลักหัวใจเดียวเลยค่ะ แค่ถามไถ่ก็คือหัวใจของการนิเทศแล้ว นั่นคือสิ่งที่เราคุยกัน เพราะฉะนั้น ในส่วนของการนิเทศการจัดการเรียนรู้นี่นะคะ ของโรงเรียนสามัคคีพิทยาคารเราใช้ในการพัฒนาศักยภาพของครูผู้สอน ตั้งแต่ครูผู้ช่วย ครูที่จะพัฒนาในส่วนของคศ1จะขึ้นสู่คศ2คศ2จะพัฒนาขึ้นเป็นคศ3และคศ3ที่จะพัฒนาเป็นคศ4เราให้ความสำคัญเพื่อคุณครูจะได้เป็นมืออาชีพค่ะท่านวิทยากร
ขออนุญาต ถามว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เรามาเจาะที่แผนการสอนของคุณครูแต่ละท่านครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับโรงเรียนสามัคคีนะคะ เราใช้การนิเทศแบบการให้ความช่วยเหลือก็คือ CQCD นะคะ เราจะประยุกต์เรื่องของการนิเทศนี้มาสู่ของนวัตกรรม PATTANA MODEL ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ตัว P แรกเรื่องของการ วางแผนคือ preparing เราเตรียมนะคะเตรียมกระบวนการของการนิเทศโดยที่คุณครูทุกท่านทุกคนจะต้องเข้าอยู่ในกลุ่ม PLC แล้วก็จะต้องมานั่งคุยกันในส่วนของการทำความรู้จักหรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับการนิเทศแบบ CQCD นะคะ ซึ่งจะเป็นการให้ความช่วยเหลือหรือการแก้ปัญหาต่างๆ และขั้นที่ 2 ขั้น A ก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมโดยเราจะกำหนดครูผู้รับผิดชอบเรื่องการนิเทศโดยตรงก็คือเราจะมีทีมที่จะใช้ในการนิเทศ ขั้นที่ 3 ทีมเวิร์กก็ T ตัวที่ 3 ของเรานะคะ จะเป็นเรื่องของการกำหนดทีม ซึ่งเรามีอยู่ 3 ทีมค่ะ ทีมต้นแบบก็คือบุคลากรที่เป็นต้นแบบสำหรับเป็นตัวอย่างของ คนอื่นๆ คือคนที่ได้ best practice ต่างๆ ซึ่งโรงเรียนสามัคคีพิทยาคารเรามีคุณครูที่เป็นต้นแบบมากกว่า 80% ของจำนวนคุณครูทั้งหมด ทีมที่ 2 ก็คือทีมนิเทศนะคะ ทีมนิเทศคือทีม buddy ด้วยกัน ก็จะมีคุณครูที่เป็นคู่ buddy เราจะให้คู่ buddy เข้าไป เรียนรู้กับครูอีกท่านหนึ่ง เวลาที่ออกแบบการจัดการเรียนการสอนแล้วคุณครูจะต้องไปนั่งเพื่อที่จะสะท้อนผลให้กับเพื่อนครูด้วยกัน ทีมสุดท้ายคือทีมประเมิน ก็จะเป็นทีมนิเทศ ซึ่งเป็นทีมคณะกรรมการบริหารที่จะมีหน้าที่ในการประเมินและสะท้อนผล ส่วนทีตัวที่สองนะคะก็คือเรื่องของการใช้เทคโนโลยี โรงเรียนสามัคคีพิทยาคารเราจะใช้เทคโนโลยีในการนิเทศการจัดการเรียนการสอน เราจะไม่ใช้แค่การเยี่ยมชั้นเรียน แต่เราจะมีทั้งเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการเข้าไปแนะนำเข้าไปเรียนรู้ให้กับคุณครู รวมทั้งการส่งงานด้วยนะคะของคุณครูทุกท่าน การตรวจงานหรือแม้กระทั่งการเข้าไปนิเทศระหว่างผอ.เองคุณครู เราใช้เทคโนโลยีในการ นิเทศและการติดตามทั้งหมดนะคะ และขั้นที่ 5 ก็คือ Activity เรื่องของการจัดกิจกรรม CQCD ของเรานะคะ เรื่องของการ คิดเชิงบวกที่เราจะให้คุณครู เราก็จะใช้กิจกรรม PLC ที่จะมาให้คุณครูคิดร่วมกันในเรื่องของการพัฒนาว่าการที่จะพัฒนานักเรียนอ่ะมันเป็นภาระหรือมันเป็นหน้าที่ หรือมันเป็นสิ่งที่เกิดความท้าทายในโรงเรียน โรงเรียนสามัคคีเราจะสร้างให้คุณครูคิดในเชิงบวก ในเรื่องของการที่จะให้ความรู้กับผู้เรียนเป็นเรื่องสนุกสนาน เป็นเรื่องที่ทุกคนอยากจะทำไม่ใช่ทำเพราะว่าภาระหน้าที่ แต่ทำเพราะว่าเราต้องการที่จะพัฒนาให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้นะคะ ในส่วนของ ตัว N นะคะ PATTANA MODEL ตัว N ของเราก็คือเรื่องของการใช้ network การใช้เครือข่ายในการประเมินผล เราจะไม่ใช้แค่คณะกรรมการที่ประเมินผลและสะท้อนผล แต่เราจะมีเครือข่ายซึ่งเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้เสีย ที่ใช้ในการประเมินผลครูผู้สอนของเราทั้งหมด ทั้ง กรรมการสถานศึกษาเอง ตัวนักเรียนเอง คุณครูเพื่อนครูด้วยกัน และเราจะมี ท่านศึกษานิเทศ ซึ่งเป็นบุคลากรภายนอก แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญภายนอกในการที่จะมาร่วมประเมินผลให้กับคุณครู ท้ายที่สุดแล้วแอคตัวสุดท้ายเราจะมีการสะท้อนผลแล้วก็การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นั่นคือนวัตกรรมของโรงเรียนสามัคคีพิทยาคารที่ใช้ในการนิเทศ แล้วก็ใช้ในการดำเนินการจนโรงเรียนสามัคคีพิทยาคารเรานะคะ ได้รับรางวัลการใช้นวัตกรรมทางการนิเทศ ภายในในระดับสพฐ.ซึ่งเป็นรางวัลที่ได้มาในปี 2567 เป็นของสพฐ.ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ